ผิดได้ไม่ผิดพี่ลิขสิทธิ์เด้อจ้าโยไปนางฟ้าเดี๋ยวหมดเวลาทำงานกินโลฉันจะต่อยอยู่นานฟังเสียงกับที่มา ยังไงจ้า เอาลองยองยองอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่า หน้ามันโตต้องสมชายา มาหน้าผู้เรียกกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว เอาอันนี้ฟังเสียงฟังเสียงยาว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 พวกผู้บ่าวเนี่ย เอาละมาบวนน้ำกันสันทีกันในงานในงานใส่แข่งกันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าที่พาเดินเด้อน้องน้องเอ้ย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 เด้อพี่เด้อเด้อพี่เด้อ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  ด้านหน้าจ๋าด้านหน้าจ๋าส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า ร้องกันนะจ๊ะ อีกรอบจ้า เอาร้องยองยองอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่าตั้งหน้ามันโตต้องสมชายางานว่าหน้าผู้เรียกกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว เอาอันนี้ฟังเสียงดังฟังเสียงยาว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 พวกผู้บ่าวเนี่ย เอาละมามัวน้ำกันสันสันในงานในงานซอยงานวันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าที่พระเชิญเด้อน้องพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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 ทีมงานนักมวยอีกรอบแล้วกันจ้า เอาน้องยองยองอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่าหน้ามันโตต้องสมชายาหน้าบ้านหน้าบ้านผู้เรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว บอกกัน มวยกะตีใจไม่ห่างนะบาดนี้เนาะ เอาเด้อนักมวยเด้อเต้นเด้อเด้อให้ผู้ใดเสียมวยนั่น เฮ้เฮ้ เสียงจังเลยที่เรายังเอ่ยไม่คนสนใจแต่ไม่ไหวก็วังก็วันหัวใจจะน้องแต่เริ่มเป็นแม่ไม่คอยก็มวนไม่คอยใจกันบอกเลยอกหักที่น้องบอกกล้าสนใจไว้ใจตัวเองแม่ห้างยังเฮาจึงได้จะต้องจุดจานตัวเองที่มาที่เต้นโย แก่แก่ว่ามีคนจริงแก่เจ้าว่าน้องบ่เฮงแก่ผู้มันทิ้งเขาเป็นแม่ห้างแก่พี่บ่จริงบ่จังบ่ได้มาปังคือคำรำพันแม่ห้างจะถอยตั้งแต่จะถอยรายวัน โอ้นาที่ไอมาอาจจะตาแม่ว่ามันและที่มันเป็นน้องแม่ห้างแม่บ่ได้เป็นคนเดียวเป็นอายบนอยู่กับตาน้อยที่ไอมาแม่บ่อยไปทำว่าจริงตาอย่างไอ้น้องแม่ห้างที่ต้องฟังประมาณทำแล้วก็คือให้ประมาณยังเลยเคยบอกกันเลยค่ะ ใจต้องการที่ใจที่รอบอกที่น้อยเอาพนังอยากทำมาเคยเนื้อที่แก่ที่เรากันมันขาดประสบการณ์มันตัดตอนทุกกันกำลังที่บอกกันตอนที่ก็นอนดอกลาอยากลองจะลุ้นอย่ารอก็ขอเป็นผู้สร้างขอกำลังมีลาผู้ว่าต้องน้องที่ตัวคนเดียวที่มาห้างมาเที่ยวมาเล่นบางเดียวแล้วตากันมาแม่พอคุณมาเล่นบางทุนทิ้งกันอีกรอบโอ้นะแม่ห้างว่านั่นละพาโลกมาเดินเดินคนที่เป็นโสดมาและพี่คนเดียวได้ยังมีมาทางเดินทางมาพอแฟนมาลำดูลูกรออาคันได้ออกได้ออกได้ออกออกออกอาคันได้ออกได้ออกได้ออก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  ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองปากกามีพ่อใหญ่สวยมาเอาทองคำมาหลอกล่อมาหลอกให้เสื่อผีแล้วก็มายืนรอมาหลอกให้เสื่อผีแล้วก็มายืนรอแล้วผูกกับท่าทางทองถึงไม่ได้ที่กาแล้วผูกกับท่าทางทองถึงไม่ได้ที่กายังไงจ้า พ่อทางเลยน้องยางแล้วน้องเคยทางไป อายาไออายมาหลอกให้มามอนหา หากไอพักกินยา น้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามาไม่เคยพ่อตาแค่อยากร่วมเพื่อน เฮ้ยถึงออถึงออถึงอออออเฮ้ยถึงออถึงออถึงออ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  ไปเถิดออแต่ทำเป็นตั้งบนทางก็แค่เล็กเป็นแล้วให้มาแมวกับแม่ห้างคืนงา อยากลองอย่าลุกอย่ารอมาขอให้เป็นผู้จ้างอยากขอกำลังมีลาผู้ว่าจะมองมีตัวคนเดียวปกติมาห้างมาเหี่ยวมาเล่นบักเดียวก็ทากันมาแม่พอคุณมาเล่นบักคุณทิ้งกันโดยโอ้นาอันแม่ห้างว่านั่นละพาโลกมาเดินเดินคนที่เป็นโสดมาและพี่คนเดียวเดี๋ยวนี้ยังมีบ้านทางเดินทางมาขอแฟนหมอลำคุณลูกรออาคันเดออกเดออก เดอออออาคันเดออเดออเดอออออ สาวศรีสะเกษโชว์หนึ่งสเต็ปนะจ๊ะ เฮ้ อันเดออนจะทำเป็นดำบ่ห่างบ่มองแค่ให้กันแล้วมาแล้วมาแม่ห่างเถิดนา เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะเด้อ เจ้าหน้าที่คะเจ้าหน้าที่ มีคนตีกันจ้า อันเด็กนักมวยน่ะ โอ้ยเงียบอย่าง แม่เนาะ ฟังหมอลำไปน้ำตีมวยไปน้ำเนาะจ้าเนาะมวนบ่จ้า เห็นอีหลาบ่เนาะเสียมวยอยู่หันน่ะ ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ ฝากตอนอีกหนึ่งผลงานเพลงช้าๆกันแล้วกันค่ะ เด็กตาดำๆก่อนพูดม.3จบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่รักได้มีที่พึ่งที่พัง ให้ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงพับเก็บวุฒิม.3อยากย้ำเสียงใจที่มี บอกกับกระสันพร้อมกับทุกงานในเส้นทางนี้ตักสุนเก็บผ้าเก็บกี ขอเพียงได้ในวง หอบเอาความฝัน มาออกอยู่หลัง เหมือนฟ้ามันดานถ้าฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ บ่เคยงงพอหัวหน้าวงกับเขา งหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ได้พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือทาง บ่เก่งคือทางพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำที่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา ขอบคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะคะ ฝากผลงานเพลงใหม่ในเด้อจ้าวันที่ 21 ผลงานเพลงสร้างผสมน้องฮักค่ะปล่อยเวลาเก่าเนี่ยกลับ